สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unique Car Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสุดยอดเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศของไทยในปี 2026 กับจรวด missile รุ่นใหม่ล่าสุด T-79 ที่ทั้งประเทศกำลังพูดถึง ราคาจะเท่าไหร่ ความแรงระดับไหน พร้อมเปิดเผยสเปคสุดลับที่หลายคนยังไม่รู้ ไปกันเลยครับ ปี 2026 ถือเป็นปีที่ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารอย่างแท้จริง เพราะการเปิดตัว missile T-79 ได้สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จรวดรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างในไทยเท่านั้น แต่ยังมีการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธจากยุโรป เพื่อให้ได้ระบบนำวิถีที่แม่นยำและประสิทธิภาพสูงสุดในสนามรบยุคใหม่ T-79 Missile ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งทางบกและจากฐานยิงเคลื่อนที่ โดยมีจุดเด่นสำคัญคือระบบควบคุมเป้าหมายด้วย AI รุ่นที่ 3 ซึ่งสามารถคำนวณการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ภายในเสี้ยววินาที พร้อมเลือกเส้นทางการโจมตีที่แม่นยำที่สุดโดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งความโดดเด่นของ T-79 คือระยะทำการสูงสุดกว่า 750 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนพื้นดินและในอากาศ รวมถึงเรือรบในทะเลระดับความเร็วสูงสุดมากกว่าแมค 4.5 หรือราวๆ 5,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน missile ที่เร็วที่สุดในเอเชีย ระบบขับเคลื่อนของ T-79 ใช้เทคโนโลยี Dual Stage Solid Fuel Propulsion ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบของยุโรปและปรับปรุงให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศของไทย จึงสามารถยิงได้แม้ในสภาพอากาศที่ชื้นหรือร้อนจัด นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนด้วยคาร์บอนคอมโพสิตที่ช่วยให้จรวดคงความเสถียรแม้ขณะทำความเร็วสูง ในส่วนของระบบนำวิถี Guidance System T-79 ใช้เซ็นเซอร์แบบ multi-layer ที่สามารถตรวจจับได้ทั้งคลื่นเรดาร์ อินฟราเรดและภาพถ่ายดาวเทียมจึงทำให้สามารถระบุพิกัดเป้าหมายแม้ในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนสูง เช่นบริเวณภูเขาหรือกลางทะเลที่มีพายุ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือโหมด Smart Lock ที่ทำให้ missile สามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติแม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่า 1,000 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบนี้ทำงานร่วมกับ AI ที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทยซึ่งใช้เทคโนโลยี Machine Learning ทำให้ยิ่งยิงมากก็ยิ่งแม่นมากขึ้น ไม่เพียงแค่ด้านการรบ T-79 ยังถูกออกแบบให้ประหยัดต้นทุนในการบำรุงรักษา โดยใช้วัสดุนาโนอลลอยน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง ช่วยลดต้นทุนต่อหน่วยลงได้กว่า 18%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง T-72 และ T-65M ในด้านราคานั้น หลายคนอาจจะสงสัยว่า missile ไฮเทคขนาดนี้ต้องแพงแน่ แต่ความจริงคือโครงการนี้อยู่ภายใต้ความร่วมมือทางอุตสาหกรรมในประเทศ ทำให้ต้นทุนลดลงได้มหาศาลราคาประมาณต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ราวๆ 2.3 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 83 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพระดับเดียวกับจรวดของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา หรือรัสเซีย นอกจากนี้ไทยยังมีแผนผลิตเพื่อการส่งออกให้กับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้กลับเข้าประเทศและยกระดับเทคโนโลยีด้านการป้องกันให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ด้านการทดสอบภาคสนาม ในช่วงกลางปี 2026 มีการทดสอบยิงจริงที่ฐานทัพภาคตะวันออกของประเทศไทย ผลการทดสอบออกมาน่าทึ่ง T-79 สามารถล็อกเป้าหมายจำลองที่ระยะ 710 กิโลเมตร ได้ภายในเวลาเพียง 0.8 วินาทีก่อนจะเข้าทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับ 99.4%ซึ่งสูงกว่ามาตรฐานสากล เจ้าหน้าที่กองทัพเปิดเผยว่า T-79 เป็นจรวดที่สร้างขึ้นโดยคนไทยเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย พร้อมระบุว่ารุ่นนี้อาจถูกนำไปประจำการจริงภายในปลายปี 2026 หรือช่วงต้นปี 2027 ด้านดีไซน์ของ T-79 ตัวลำจรวดมีลักษณะเพรียวบางใช้การเคลือบผิวด้วยวัสดุแบบ steel coating ช่วยลดการสะท้อนของเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยาก แม้จะบินผ่านพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงก็ตาม หัวรบ Warhead ใช้เทคโนโลยี Adaptive Payload System สามารถปรับชนิดระเบิดได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบเจาะเกราะ หัวรบระเบิดแรงสูง หรือหัวรบ EMP สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู ในอนาคต โครงการ T-79 ยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปคือ T79X ที่จะเพิ่มระยะยิงเป็น 1,000 กิโลเมตร และติดตั้งระบบปล่อยจากเรือรบขนาดกลาง ซึ่งจะทำให้ไทยมีขีดความสามารถเทียบเท่าประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค เมื่อพูดถึงด้านยุทธศาสตร์ T-79 ไม่ใช่แค่ อาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของวิศวกรไทยที่พัฒนาเทคโนโลยีได้ด้วยตัวเอง เสียงบรรยายพร้อมภาพเคลื่อนไหวของ missile กำลังพุ่งผ่านท้องฟ้า และนี่คือทั้งหมดของ missile T-79 รุ่นปี 2026 สุดยอดพลังทำลายล้างที่ผสมผสานเทคโนโลยีและความภูมิใจของชาติไทยเข้าไว้ด้วยกัน คุณคิดอย่างไรกับ T-79 รุ่นนี้ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Unique Car Auto เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์และอาวุธสุดล้ำจากทั่วโลกแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ